สรุปภาวะเศรษฐกิจเดือนมิถุนายนปี สองห้าห้าเจ็ด นะฮะก็เศรษฐกิจในเดือนนี้เนี่ยในภาพรวมก็ปรับดีขึ้นต่อเนื่องจากเดือนก่อนนะแต่เป็นผลจากการส่งออกการขยายตัวการส่งออกเป็นสำคัญนะในถ้าดูในด้านในประเทศเนี่ยการใช้จ่ายภาคเอกชนเนี่ยก็ถ้าเกิดเป็นดูสินค้าไม่คงทนก็เป็นการปรับเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะจากการความเชื่อมั่นที่ปรับดีขึ้นหลังสถานการณ์ทางเศรษฐกิจและการเมืองมีความชัดเจน นะแต่ว่า ใน เนื่องจากในช่วงก่อนหน้าเนี่ยอุปสงค์ค่อนข้างอ่อนแอทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยทำให้ สินค้าคงคลังเนี่ยมีอยู่ในระดับสูงในเดือนนี้เนี่ยธุรกิจจึงเลือกที่จะ ขายจากสินค้าคงคลังแทนแล้วก็ลดระดับการผลิตลงนะ ส่วนด้านการท่องเที่ยวเนี่ยก็ยังได้รับผลกระทบจากปัจจัยการเมืองนะแม้จะมีสัญญาณปรับดีขึ้นช่วงปลายเดือนนะ ในด้านเสถียรภาพเศรษฐกิจนะฮะการว่างงานเนี่ยอัตราว่างงานปรับเพิ่มขึ้นนะฮะโดยเฉพาะในภาคเกษตรกรรมแต่ว่าในในตัวเลขโดยรวมก็ยังอยู่ในระดับต่ำนะ อัตราเงินเฟ้อเนี่ยลดลงมาตามราคาพลังงานและราคาอาหารสด ดุลบัญชีเดินสะพัดเกินดุลนะฮะตามการส่งออกที่ขยายตัวแล้วก็การนำเข้าที่หดตัว ดุลเงินทุนเคลื่อนย้ายนี่ขาดดุลนะจากการจากการออกไปลงทุนของคนไทยเป็นสำคัญนะโดยโดยรวมเนี่ยดุลการชำระเงินก็ขาดดุล ถ้าดูเฉพาะในไตรมาสสองนะฮะถ้าดูรวมทั้งไตรมาสเนี่ยเมื่อกี้เป็นของเดือนมิถุนายนถ้าดูทั้งไตรมาสเนี่ยไตรมาสนี้ก็เป็นการปรับดีขึ้นจากไตรมาสก่อน นะหลังจากที่สถานการณ์ทางการเมืองมีความชัดเจนขึ้น นะฮะ การใช้จ่ายในประเทศในภาพรวมก็เป็นการฟื้นตัวนะฮะขณะที่การส่งออกเนี่ยในภาพรวมในใน quarter นี้เป็นการปรับดีขึ้นอย่างช้าๆนะฮะตามอุปสงค์ประเทศอุตสาหกรรมหลักนะ การท่องเที่ยวก็แน่นอนว่าได้รับผลกระทบนะทั้งไตรมาส เสถียรภาพเศรษฐกิจในการว่างงานก็อยู่ในระดับต่ำนะอัตราเงินเฟ้อถ้าเกิดดูทั้งไตรมาสเนี่ยปรับสูงขึ้นจากไตรมาสก่อน นะดุลบัญชีเดินสะพัดเกินดุลดุลเงินทุนเคลื่อนย้ายขาดดุล นะฮะแล้วก็ โดยรวมก็ดุลการชำระเงินขาดดุลนะฮะ ในรายละเอียดแต่ละตัวนะฮะถ้ามาดูอันแรกก่อนที่เป็นอาจจะเป็นพระเอกของเราในเดือนนี้คือการส่งออกนะฮะการส่งออกสินค้าเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยปรับดีขึ้นตามอุปสงค์จากประเทศอุตสาหกรรมหลักนะฮะ มูลค่าการส่งออกในในเดือนนี้เนี่ยอยู่ที่ สิบเก้าจุดห้า บิลเลียนเนี่ยขยายตัวร้อยละ สามจุดแปด จาก ระยะเดียวกันปีก่อนนะฮะการปรับส่งออกสินค้าเนี่ยปรับดีขึ้นใน หลายหมวดสินค้านะฮะโดยเฉพาะในหมวดปิโตรเคมีเครื่องจักรและอุปกรณ์นะฮะ ส่วนการส่งออกสินค้าเกษตรและปิโตรเลียมซึ่งก็มีการขยายตัวอาจจะดูดีเหมือนกันแต่เป็นเพราะฐานต่ำในในปีก่อนนะ ถ้ามาดูในแง่ของการส่งออกรายประเทศเราจะเห็นค่อนข้างชัดเจนว่าการส่งออกไปสหรัฐแล้วก็ อี ยู เนี่ยดีขึ้นขณะที่การส่งออกใน ไปเอเชียไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่นหรือว่าในอาเซียนไฟว์เนี่ยยังถือว่าไม่ไม่ไม่ค่อยดีนักนะฮะ อันนี้คราวนี้เนี่ยแยกของ ซี แอล เอ็ม วี คือประเทศเพื่อนบ้านเราออกมาให้เห็นก็เห็นการส่งออกที่ที่ยังใช้ได้นะ ในส่วนของอาเซียนไฟว์จริงๆในเดือนนี้นี่มีสัญญาณที่ดีขึ้นนะ ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากการส่งออกรถยนต์ไปในภูมิภาคแต่อันนี้ก็อาจจะต้องรอดูอีกสักระยะหนึ่งว่าการฟื้นตัวการส่งออกไปอาเซียนไฟว์นี่จะเป็นความต่อเนื่องขนาดไหน นะ มองไปข้างหน้าเนี่ย การส่งออกก็ยังเป็นทิศทางของการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องนะฮะ ถ้าเกิดดูด้านซ้ายนี่ก็ดัชนีการผลิต ทั้งของ พี เอ็ม ไอ แล้วก็ของ ยู เอส ไอ เอส เอ็ม นี่ก็มีทิศทางที่ที่ดีขึ้น นะฮะทิศทางที่สูงระดับ ห้าสิบ นะฮะ ในด้านขวานี่เรื่องของยอด Book to Bill Ratio อันนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เก้า เป็นผลจากการปรับดีขึ้นของ Booking นะฮะแล้วก็การปรับลดลงของตัว Billing ส่วนภาพข้างล่างเนี่ยเป็นภาพที่กระทรวงพาณิชย์เนี่ย สำรวจทุกไตรมาสนะฮะอันนี้เป็นตัวเลขที่ พาณิชย์ออกข่าวไปแล้วว่าในไตรมาสสามเนี่ยผู้ประกอบผู้ส่งออกเนี่ยมองว่าการส่งออกน่าจะปรับดีขึ้นจากไตรมาสสองค่อนข้างมากนะ อันนี้เป็นตัวเลขของกระทรวงพาณิชย์นะ ในส่วนของในประเทศเนี่ยความเชื่อมั่นที่กลับคืนมาเนี่ยช่วยให้การใช้จ่ายภาคเอกชนเนี่ยปรับดีขึ้นนะโดยเฉพาะการ ใช้จ่ายสินค้าไม่คงทนนะในภาพซ้ายเนี่ยเป็นตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคต่อรายได้ในในอนาคตของที่สำรวจโดยกระทรวงพาณิชย์ก็จะเห็นว่ามีการทิศทางก็ปรับดีขึ้นแล้วก็ในส่วนของระดับเองก็อยู่สูงระดับที่ห้าสิบนะที่ ห้าสิบจุดแปด ส่วนในด้านขวานี่มาจากผลสำรวจ บี เอส ไอ ผลสำรวจ บี เอส ไอ ถ้ายังจำได้ก่อนหน้านี้ไม่กี่เดือนเนี่ยความไม่แน่นอนทางการเมืองเนี่ยเป็นปัจจัยอันดับหนึ่งเป็นอุปสรรคอันดับหนึ่งที่ธุรกิจให้ความสำคัญนะฮะในในเดือนนี้นี่ก็หล่นลงมาที่อันดับห้าแล้วก็สะท้อนว่าธุรกิจนี่คลายความกังวลเกี่ยวกับความไม่แน่นอนทางการเมืองลงไปมากนะครับ นอกจากนี้เนี่ยมองไปในอนาคตเนี่ยเราก็เห็นว่ารายรายได้โดยรวมเนี่ยมีแนวโน้มปรับเพิ่มขึ้นนะโดยเฉพาะครัวเรือนนอกภาคเกษตรนะใน เส้น กราฟข้างบนเนี่ยเส้นสีแดงเป็นดัชนีแสดงรายได้นอกสำหรับนอกภาคเกษตรรายได้ที่แท้จริงนะฮะก็มีทิศทางที่ปรับดีขึ้น ต่อเนื่องนะในในช่วงหลังๆ ส่วนในใน รูปด้านล่างสองรูปเนี่ยเป็นดัชนีที่แสดงการใช้จ่ายในสินค้าไม่คงทนแล้วก็ด้านซ้ายแล้วก็การใช้จ่ายในสินค้าคงทนที่ด้านขวาการใช้จ่ายสินค้าไม่คงทนเนี่ย หลักๆเลยที่ที่เราติดตามดูก็ดูตัวเนลเซ่นที่เราดูมา ทุกเดือนนะฮะอันนั้นก็คือตัวเส้นสีดำกับเส้นประนะฮะอันนี้ก็แสดงให้เห็นมีในหมวดอื่นว่าในหมวดของการใช้เชื้อเพลิงนะฮะหรือว่าการใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนก็มีทิศทางที่ ปรับดีขึ้นนะฮะในขณะที่ถ้าไปดูด้านขวาเนี่ยการ นำเข้าสินค้าคงทนแล้วก็ ดัชนีของหมวดยานยนต์เนี่ย การใช้จ่ายยานยอดจำหน่ายยานยนต์เนี่ยก็ ถือว่าทรงๆแต่ก็ถือว่าน่าจะหยุดการไหลแล้วนะ อย่างไรก็ดีนะฮะเทียบกับระยะเดียวกันปีก่อนเนี่ยการบริโภคภาคเอกชนยังหดตัวนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่เรียนนะตั้งแต่คราวที่แล้วว่าในช่วงจริงๆต้องไตรมาสเนี่ยจะเห็นการปรับตัวที่ดีขึ้นแต่ว่าในในภาพรวมเทียบกับระยะเดียวกันของปีก่อนเนี่ยยังเป็นภาพของการหดตัวนะฮะเนื่องจากครัวเรือนเนี่ยยัง มันมีผลของฐานสูงในปีก่อนค่อนข้างเยอะนะฮะ ต้องคงต้องรอไปถึงไตรมาสหน้านะถึงจะเห็นการขยายตัวเทียบปีต่อปีนะ สำหรับการลงทุนภาคเอกชนนะฮะก็เทียบกับเดือนก่อนก็ค่อนข้างทรงตัวนะฮะโดยธุรกิจนี้ยังรอคอย ยังรอความชัดเจนของการฟื้นตัวทางทางเศรษฐกิจอยู่ นะฮะดูความชัดเจนของนโยบายภาครัฐนะฮะแล้วก็ดูว่าผู้บริโภคเริ่มจับจ่ายใช้สอยจริงจังขนาดไหนนะ เทียบกับระยะเดียวกันของปีก่อนเนี่ยก็เป็นการหดตัวเช่นกันนะฮะแต่ว่าถ้าจะดูให้อุ่นใจก็คือดูเส้นสีส้มๆด้านขวา นะฮะว่าอัตรา การลงทุนขยายตัวของการลงทุนในเครื่องจักรและอุปกรณ์เนี่ยติดลบน้อยลงตามลำดับนะฮะในเดือนนี้เนี่ยเข้าใกล้เส้นที่ เข้าใกล้เส้นศูนย์แล้วนะฮะในขณะที่การลงทุนหมวดก่อสร้างเนี่ยก็ก็ยังอยู่ไล่เลี่ยกับที่ศูนย์นะคือว่าตอนนี้ก็ยังไม่ไม่ได้ไปไหนเพราะว่า ก็สะท้อนภาวะภาคอสังหาริมทรัพย์ที่ที่ยังเปราะบางอยู่บ้างแม้จะมีการฟื้นตัวในช่วงปลายไตรมาสนะ ในระยะต่อไปนะฮะอย่างไรก็ดีนะระยะต่อไปเนี่ยแม้เดือนนี้อาจจะการลงทุนอาจจะไม่ดีมากนักเนี่ยแต่ระยะต่อไปเนี่ยเราเราเราก็มองว่าน่าจะดีขึ้นนะฮะในด้านซ้ายนี่คือเรื่องของ Business Sentiment Index เส้นสีเขียวนี่คือเส้นในปัจจุบันนะฮะเส้นเส้นในปัจจุบันจริงๆปรับลดลงเล็กน้อยนะฮะอันอันนี้ก็สะท้อนว่าจริงๆธุรกิจเนี่ยก็ก็ก็ยังยังมีข้อจำกัดอยู่พอสมควรในในเดือน มิถุนายนแต่ว่าถ้าเกิดมองไปข้างหน้าคือเส้นเส้นสีเหลืองข้างบนเนี่ยก็เป็นการปรับขึ้นต่อเนื่องเป็นเดือนที่สามนะฮะตอนนี้ก็มาอยู่ที่ระดับที่ห้าสิบสี่ซึ่งค่อนข้างสูงนะอันนี้เป็นเรื่องของความเห็นของผู้ประกอบการ ในรูปด้านขวาเนี่ยเป็นสิ่งที่เราไปถามจากธนาคารพาณิชย์นะผลสำรวจ Loan Officer Survey ว่า เขาคิดว่าความต้องการสินเชื่อของธุรกิจเป็นอย่างไรนะธนาคารพาณิชย์ก็รายงานมาว่าในไตรมาสสามเนี่ย ที่จะที่จะถึงนี้เนี่ยเทียบกับไตรมาสสองแล้วความต้องการสินเชื่อนี้น่าจะมีเพิ่มขึ้นในทุกกลุ่มนะทั้งธุรกิจขนาดใหญ่แล้วก็ธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ เอส เอ็ม อี นะอันนี้ก็มองว่าในไตรมาสสามสินเชื่อปรับดีขึ้นเพราะความต้องการน่าจะมาจากการลงทุนมากขึ้นนะ แต่ว่าถ้ามาดูของการขยายตัวของสินเชื่อเฉพาะถึงเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยก็ยังเป็นภาพของการชะลอตัวอยู่นะฮะล่าสุดลงมาที่ร้อยละหกจุดสี่นะฮะ อันนี้ก็อันนึงต้องเข้าใจว่าก็จะมีจะมี lag time อยู่ระดับหนึ่งนะก่อนก่อนที่จะกลับไปแต่ว่าที่ร้อยละหกจุดสี่อย่างที่ได้เรียนมาก่อนหน้าว่าภายใต้อัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจที่ระดับ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แล้วก็เงินเฟ้อที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าเนี่ย การ ขยายตัวของสินเชื่อระดับ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจแต่อย่างใดนะฮะ ในด้านของการผลิตภาคอุตสาหกรรมนะฮะ ที่ ได้เรียนมาจริงๆแล้วในเดือนนี้ตัวที่ผิดคาดจากที่แบงก์ชาติมองไว้นิดหนึ่งคือตัวนี้นะฮะถ้ายังจำได้ครับผมมาแถลงเดือนที่แล้วเนี่ยมองว่าตัวนี้นี่น่าจะเห็นการปรับดีขึ้นในในเดือนมิถุนายนนะปรากฏว่าเมื่อตัวเลขออกมาเนี่ยในเดือนมิถุนายนเนี่ย ก็มี เทียบกับปีก่อนแล้วก็ติดลบ หกจุดหก จริงๆอันนั้นก็ไม่ได้แปลกใจเท่าไหร่เพราะเราคิดว่าคงจะติดลบอยู่แล้วแต่ว่าที่แปลกใจนิดนึงก็คือพอเทียบกับเดือนพฤษภาคมเนี่ยเป็นเป็นการ การผลิตในเดือนมิถุนายนเนี่ยลบลงจากเดือนพฤษภาคมนะฮะแล้วก็ เป็นการลดลงโดยเฉพาะจากจากที่ผลิตเพื่อเพื่อส่งออกนะทีนี้เนี่ยมันก็เลยมีคำถามมาว่าถ้าในประเทศก็ดูเหมือนกับการใช้จ่ายก็ดีขึ้นแล้วแล้วก็การส่งออกเดือนนี้ก็มีการปรับตัวดีขึ้นนี่แล้วธุรกิจเอา ลดลดการผลิตลงนี้แล้วเขาเอาที่ไหนมานะฮะก็ส่วนหนึ่งนี้ก็เป็นเพราะว่าธุรกิจเนี่ยตอบสนองอุปสงค์ที่เพิ่มขึ้นโดยการลดราคาโดยการลดสินค้าคงคลังที่ที่อยู่ในระดับสูงในช่วงก่อนหน้านะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะมองเห็นชัดไหมฮะบนบนนั้นแต่เป็นที่เป็นเฉดเฉดแรงเงาสีสีชมพูนะฮะ อันนั้นคือเป็นระดับของดัชนีราคาสินค้าดัชนีสินค้าคงคลัง Inventory Index นะฮะ ก็จะเห็นว่าในช่วงประมาณ ในไตรมาสหนึ่งเนี่ยจะจะปรับตัวขึ้นไปค่อนข้างสูงจริงๆเริ่มปรับสูงตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วนะเนื่องจากภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอนะฮะแล้วก็การส่งออกที่ไม่ได้ฟื้นตัวดีนักนะฮะก็ทำให้มีการสะสมสินค้าคงคลัง แล้วแต่ว่าในไตรมาสสองเนี่ยเป็นภาพของการทยอยลดการสะสมนะฮะสินค้าคงคลัง ก็อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งซึ่งซึ่งทำให้การผลิตในเดือนนี้เนี่ยอาจจะลดลงเมื่อเทียบกับใน ในเดือนก่อน นะฮะ ถ้าเกิดสมมติจะมองเทียบกับระยะเดียวกันปีก่อนเนี่ยตัวที่ลดลงเนี่ยก็ก็เนื่องจากรถยนต์นะก็เนื่องจากฐานสูงนะแล้วก็เรื่องของ Hard Disk Drive ซึ่งความต้องการในตลาดโลกนี้ยังอยู่ในระดับต่ำนะแล้วอีกตัวนึงก็คือเรื่องของการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้านะฮะ ซึ่งจริงๆตัวนี้เป็นตัวที่เห็นชัดที่สุดว่าสินค้าคงคลังนี่อยู่ในระดับก่อนหน้านี้อยู่ในระดับค่อนข้างสูงมากนะ หันมาดูการนำเข้านะการนำเข้าเนี่ยก็มีการหดตัวนะฮะโดยเฉพาะสินค้าวัตถุดิบและสินค้าขั้นกลางนะอันนี้ก็สอดคล้องกับภาวะการผลิตภาคอุตสาหกรรมโดยรวมนะในตารางนี้เนี่ยจะเห็นว่าการนำเข้าสินค้าทุนเนี่ย อันนี้เป็นบวกนะที่ ศูนย์จุดสี่ ข่าวที่ออกก่อนหน้าเนี่ยว่าการนำเข้าเนี่ยติดลบจากสินค้า ทุนแล้วก็ raw mat เนี่ยจริงๆแล้วไม่มีอะไรขัดกันเพียงแต่ว่าในการ จัดหมวดหมู่ของแบงก์ชาติเนี่ยมีสินค้าบางประเภทซึ่งกระทรวงพาณิชย์จัดเป็นสินค้าทุนเช่นอุปกรณ์ในสำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยเรามาจัดอยู่ในเรื่องของ intermediate good นะฮะ เพราะฉะนั้นในในใน capital ของเราเนี่ยก็เลยเป็นเห็นเป็นบวกต่างต่างกับของกระทรวงพาณิชย์นะ แต่แต่ถ้าเกิดเราจะเหมารวมทั้งสองกลุ่มทั้งกลุ่มที่เป็นวัตถุดิบแล้วก็สินค้าทุนก็ก็ก็ถือว่าโดยรวมแล้วก็ หดตัว ค่อนค่อนข้างสูงนะแต่ก็ การหดตัวนี้ก็ก็ผิดคาดกันจริงๆก็ผิดคาดคล้ายๆกับไอ้ตัวดัชนี การผลิตภาคอุตสาหกรรมที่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 หดตัว ในในเดือนนี้นะ ในด้านของการใช้จ่ายภาครัฐนะการใช้จ่ายภาครัฐเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยก็ลดลงหลังจากเร่งเบิกจ่ายไปในช่วงก่อนหน้านะแล้วก็มีเรื่องของการติดขัดในเรื่องของการใช้จ่ายงบลงทุนนะ แล้วพอนำมาดูเทียบกับเรื่องของรายได้ แล้วเนี่ยเทียบเทียบกับเรื่องของรายได้นำส่งแล้วเนี่ยก็ดุล ดุลงบประมาณแล้วก็ดุลเงินสดเป็นบวกทั้งคู่ในเดือนนี้แล้วก็ทั้งไตรมาสนี้ก็เป็นบวกนะก็ถือว่าจริงๆแล้วเนี่ยการกระตุ้นของของภาครัฐในในไตรมาสนี้เนี่ยมีไม่มีน้อยนะ สุดท้ายคือเรื่องของการท่องเที่ยวนะการท่องเที่ยวเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากปัจจัยการเมืองในประเทศนะแต่เริ่มมีสัญญาณปรับดีขึ้นในช่วงปลายเดือนนะ ทั้งเดือนเนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยวอยู่ที่ หนึ่งจุดหก ล้านคนนะก็ติดลบร้อยละยี่สิบสี่จุดสี่นะจากระยะเดียวกันของปีก่อนเป็นอัตราการติดลบใน ในในเรทที่ค่อนข้างสูงนะแต่ถ้าเกิด มาแต่นี่ก็เป็นเพราะว่าช่วงหนึ่งของของของเดือนเนี่ยยังมีเรื่องของเคอร์ฟิวอยู่นะฮะถ้าเกิดมาดูในรูปร่างขวาเนี่ยรูปร่างขวาได้เป็นการ track อัตราการขยายตัวของนักท่องเที่ยวต่างประเทศในในรายสัปดาห์นะก็จะเห็นว่าอัตราการติดลบเนี่ยติดลบลงมาน้อยลงตามลำดับนะฮะ จริงๆเราพอมีตัวเลขในในของเดือนกรกฎาคมแล้วก็ก็จะติดลบน้อยลงกว่านี้นะ ในด้านเสถียรภาพเศรษฐกิจนะครับอัตราการว่างงานเนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะ ในเดือนนี้เนี่ยอัตราการว่างงานเนี่ยเพิ่มขึ้นจากเดือนที่แล้วที่ ศูนย์จุดเก้า มาถึง ร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่ง นะฮะถ้าปรับฤดูกาลแล้วก็ขึ้นมาร้อยละ หนึ่งจุดสาม นะฮะแต่ถ้าเกิดไปดูแล้วเนี่ยเป็นการว่างงานที่มากขึ้นในภาคเกษตรนะฮะในภาคเกษตรนี้ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเนื่องเนื่องจากปัญหาของราคาพืชผลนะก็ก็เลยทำให้มีการว่างงาน มากขึ้น นะฮะ ส่วนในข้างล่างเนี่ยถ้าเกิดดูเรื่องของผู้ประกันตนเนี่ย ก็ มีมากขึ้นนะฮะเทียบกับเดือนก่อนแต่ว่าถ้ามาแบ่งเป็นลาออกกับเลิกจ้างแล้วเนี่ยจะเห็นว่าการเลิกจ้างเนี่ยจริงๆยังอยู่ในระดับต่ำนะส่วนมากจะเป็นการลาออกเองนะ สำหรับอัตราเงินเฟ้อในเดือนมิถุนายนนะฮะตัว headline inflation อยู่ที่ สองจุดสามห้า ตัว core inflation อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง เนี่ยเป็นการชะลอลงจากเดือนก่อนหน้าทั้งทั้งคู่นะฮะจะชะลอลงมากหน่อยในเรื่องของ headline เพราะว่าเป็นการชะลอลงตามราคาพลังงานและราคา แล้วก็อาหารสดนะฮะ ในระยะต่อไปเราก็มองว่าก็การส่งผ่าน ที่ที่ ด้านพลังงานไปที่ไปที่ราคาอาหารสำเร็จรูปนี่น่าจะลดลง ตามลำดับนะ สำหรับคาดการเงินเฟ้อหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ยก็อยู่โดยรวมก็ใกล้ ไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะอยู่ที่ มีเดียนอยู่ที่ สองจุดเก้าสอง เท่ากันระหว่างเดือนนี้กับเดือนที่แล้ว นะ ในด้านของภาคต่างประเทศนะดุลบัญชีเดินสะพัดเดือนนี้นะฮะกลับมา ดุลบัญชีเดินสะพัดเดือนนี้เนี่ยเกินดุลตามดุลการค้า นะฮะ เนื่องจากการส่งออกขยายตัวดีขึ้นแล้วก็การนำเข้าเนี่ยหดตัวนะฮะในขณะที่ดุลบัญชีเงินทุนเคลื่อนย้ายเนี่ยยังขาดดุลอยู่ก็ทำให้ดุลการชำระเงินโดยรวมขาดดุลนะฮะ โดยในเรื่องของดุลเงินทุนเคลื่อนย้ายเนี่ยถ้าไปดูในรายละเอียดแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเป็นการ ขาดดุลจากในประเทศเอาเงินออกไปข้างนอกเป็นหลักนะฮะก็จะมีการนำเงินออกไปลงทุนโดยตรงในต่างประเทศมีการออกไปลงทุนในหลักทรัพย์ต่างประเทศนะฮะ ในขณะที่ ตัวที่ สะท้อนเรื่องของมุมมองของต่างชาติเนี่ย ในเรื่องของการลงทุนในหลักทรัพย์ต่างชาติในเรื่องของ เอฟ ดี ไอ เนี่ยเป็นการไหลเข้าสุทธินะฮะ โดยลงทุนในหลักทรัพย์เนี่ยในเดือนนี้เนี่ยตัวของตลาดหุ้นเนี่ยถือว่าติดลบอยู่แต่แต่ว่าตลาดบอนด์เนี่ยก็ก็มีเข้ามาพอสมควรจริงถ้า ถัดมาตัวเลขเร็วในเดือนกรกฎาคมเนี่ยก็จะเป็นบวกทั้งคู่นะฮะมีเงินไหลเข้าค่อนข้างมากในเดือนกรกฎาคมทั้งหุ้นทั้งและพันธบัตร โดยพันธบัตรจะเข้ามามากกว่าหุ้นนะ ด้วย เงินภาวะเงินทุนเคลื่อนย้ายนะฮะแล้วก็แล้วก็เรื่องของมุมมองของต่างชาติต่อสถานการณ์ในประเทศที่ดีขึ้นเนี่ย ก็ทำให้ค่าเงินบาทในในเดือนมิถุนายนเนี่ยโน้มแข็งค่าขึ้นจากเดือน เดือน พฤษภาคมนะโดยณสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ก็อยู่ที่ สามสิบสองจุดสี่ นะฮะปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดจุดเก้า คือมีการแข็งขึ้น ต่อเนื่องนะ ในด้านของเครื่องชี้เสถียรภาพต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ external debt หรือว่า reserve ต่อ short term debt นี่ก็อยู่ในระดับใกล้เคียงกับเดือนก่อนซึ่งเป็นระดับที่ถือว่า มีเสถียรภาพสำหรับสำหรับประเทศไทยนะสำหรับเศรษฐกิจ ในภาพรวมนะก็เศรษฐกิจในเดือนมิถุนายนเนี่ยก็ถือว่าปรับดีขึ้นจากเดือนก่อนนะตามการส่งออกนะ การใช้จ่ายโดยเฉพาะการสินค้าไม่คงทนเนี่ยก็ก็ปรับดีขึ้น ต่อเนื่องนะที่อาจจะผิดหวังบ้างคือเรื่องของการผลิตนะแต่ก็สามารถอธิบายได้ด้วยการลดลงของ สินค้าคงคลังนะ ในด้านเสถียรภาพเศรษฐกิจนี่ก็ตามว่าการว่างงานก็ก็เพิ่มขึ้นแต่ว่าโดยรวมก็อยู่ในระดับต่ำ ที่หนึ่งกว่าๆนี่ยังถือว่าต่ำมากนะเทียบกับนานาชาติแล้วก็ในอดีตของของของไทยนะอัตราเงินเฟ้อก็ลดลงนะดุลบัญชีเดินสะพัดเกินดุลดุลเงินทุนเคลื่อนย้ายขาดดุลดุลการชำระเงินขาดดุลนะอย่างด้านเสถียรภาพเศรษฐกิจนี้ในภาพของเดือนมิถุนาแล้วก็ไตรมาสสองเนี่ยถือว่าไม่แตกต่างกัน นะ ก็สรุปอีกทีในไตรมาสสองนะเทียบกับในไตรมาสหนึ่ง keyword ก็คือเรามองว่ามีแนวโน้มปรับดีขึ้นจากไตรมาสก่อนนะอันนี้ก็หมายความว่าจากเครื่องชี้ที่เรามีเนี่ยการที่จะเศรษฐกิจจะ ติดลบที่เรียกว่า technical recession เนี่ยก็คงไม่ไม่มีนะมีแนวโน้มว่าจะไม่เป็นอย่างนั้นนะเพราะเรามองว่ามีแนวโน้มปรับดีขึ้น นะจากสถานการณ์ทางการเมืองก็นโยบายภาครัฐที่มีความชัดเจนมากขึ้น ซึ่งช่วยกระตุ้นทั้ง ความเชื่อมั่นภาคเอกชนแล้วก็ภาคทั้งทั้งครัวเรือนและธุรกิจนะการใช้จ่ายในประเทศก็เริ่มมีสัญญาณฟื้นตัวการส่งออกก็ปรับดีขึ้นเล็กน้อยหรือแม้จะไม่มากที่ อย่างที่เราหวังนะแต่ก็เป็นการปรับดีขึ้น นะฮะ ขณะที่ภาคการท่องเที่ยวยังคงได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ทางการเมืองในเดือนนี้นะครับ ก็ ขอจบแถลงข่าวสำหรับเดือนนี้แล้วก็ไตรมาสสองแต่เพียงเท่านี้นะฮะ